สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักนะคะ แบบทั่วๆไปของคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนกันยายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้นะ อุ้มจะแนะนำให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรก็ตามชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะคะ ทักไลน์มาดูดวงส่วนตัวได้เลยนะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ การทำนายในคลิปนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่พื้นดวงนะคะ แล้วก็ความรักคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วว่าอุ้มอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะรอดูตาม part ตามสถานะของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะค่ะ ในส่วนของพื้นดวงนะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มให้คีย์ได้เลยว่า ในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นผลลัพธ์ของเดือนต่อๆจากนี้ไปนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมทำดีได้ดีนะคะคุณเมถุน ดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณต่อจากนี้ไปนะคะ คุณเมถุน ถ้าคุณคิดดี คุณทำดี คุณโฟกัสแต่สิ่งดีๆนะคะ ต่อจากนี้ไปอ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มั่งคั่งนะ พบแต่คนที่ดีมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณเมถุน ในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นการกำหนดทิศทางชีวิตของคุณทั้งหมดเลยนะคะ ในช่วงจังหวะครึ่งปีหลัง ดังนั้นแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คุณเลยนะว่าคุณจะเลือกโฟกัสในสิ่งไหนหรือว่าทำอะไรก็ตามนะคะ คุณเมถุน ที่ผ่านมาอุ้มเห็นนะว่าเมถุนเองอ่ะมีความแบบแอบซุ่มนิดนึงว่าเอ๊ะจะทำอะไรแบบไหนยังไงดี บางคนจะมีในเรื่องของความคิดมีโปรเจกต์มีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาด้วยนะคะ คุณเมถุน ดังนั้นแล้วเนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาก็ให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ โฟกัสให้เต็มที่เลยนะ แล้วต่อจากนี้เนี่ยสิ่งดีๆมันกำลังที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะ จะเข้ามาหาคุณแล้วค่ะคุณเมถุนนะ ในจังหวะของเดือนเดือนนี้ค่ะคุณเมถุนอาจจะต้องระวังในเรื่องของการกระทำและคำพูดเป็นพิเศษนิดนึงตัวคุณเองอยากจะสื่อแบบนี้แต่คนฟังอาจจะฟังคุณไปอีกแบบนึงก็ได้ ดังนั้นในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้อาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลย จะมีคนรู้สึกชอบรู้สึกสนใจรู้สึกอยากใกล้ชิดหรืออะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนมีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังนะแต่ถ้าคนโสดอยู่ก็ลองมาตัดสินใจกันใน ดูดวงคนโสด part ต่อไปกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะเริ่มคำทำนายความรักเลยนะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่กำลังโสดอยู่ทุกๆท่านนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณเมถุนคุณมีไพ่ The Lover นะ ในเดือนนี้ค่ะคุณในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ คุณอาจจะมีโอกาส ไม่ใช่อาจจะมีโอกาสคือมีโอกาสนี่แหละที่จะได้เจอคู่ ได้เจอคนที่ใช่นะคะ ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ที่ตกตามกันมานะคะ คุณไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของลักษณะแบบเนื้อคู่ ความถวิลหา ความผูกพัน ความรู้สึก ความชอบเมื่อแรกเจอ เคยไหมเจอใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าอุ๊ยชอบ เจอใครสักคนหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างในตัวเขาเหล่านั้นนะคะ เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ใกล้ๆไม่ต้องทำอะไรยังไงเยอะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีอิทธิพลกับหัวใจอะค่ะคุณเมถุน ในเดือนเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนี้ด้วยนะคะ คุณเมถุนทำยังไงจะถึงจะได้เจอนะคะสำหรับคนคนนี้ ตัวคุณเองอะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะคุณเมถุนให้เอาตัวเองอะออกไปพบเจอผู้คนบ้าง ไปเจอสังคมบ้างนะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของความรักคุณเมถุนนั้นค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเหมือนกันนะ เหมือนบางคนออกแบบ เป็นไพ่แปดถ้วยอะคือหนีออกจากแบบโลกไปเลยนะคะ ฉันไปอยู่ในที่ของตัวฉันเองดีกว่านะคะ อยู่ในห้องปิดตายของตัวเองดีกว่าเนาะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเขาเลยบอกให้ตัวคุณเองนั้นออกมาบ้าง เธอออกมาเจอผู้คนบ้าง ไปเจอคนนั้นคนนี้คนนู้นนะคะ พูดคุยกันสนทนากันอะไรพวกนี้ค่ะ คุณเมถุน ในจังหวะของเดือนเดือนเนี้ยเป็นเดือนที่พลังของความรักคือโดดเด่นมากๆ เสน่ห์ของคุณน่ะก็เยอะมากๆเลยนะคะ คุณเมถุน ถ้าคุณสังเกตลูกเต๋าตรงเนี้ยคือมันจะมีผีเสื้อมาดอมมาดมใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยแปลว่าเสน่ห์ของคุณนั้นมันจะไปไกลมากๆกับหลายๆผู้หลายๆคนนะคะ ดังนั้นก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ คุณเมถุน คุณจะได้เจอเขากับสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดว่าจะได้เจอเขาหรืออะไรพวกเนี้ย คุณก็จะได้เจอเขาเนาะ เขาคนนี้อาจจะมาทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบไกลมากขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่แบบ หมู่บ้านเดียวกัน หรืออาจจะอยู่อำเภอเดียวกัน แต่เราไม่ค่อยได้เจอหน้า ไม่ค่อยได้พูดคุยหรืออะไรยังไงกันสักเท่าไหร่ มันเหมือนไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น อยู่ๆเนี่ยในจังหวะของเดือนเดือนนี้เขาคนนี้จะมีการแบบ popular ขึ้นมาค่ะคุณเมถุน ยิ่งเวลาคุณได้คุยได้คบได้พบแล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนเขามีอะไรบางอย่างคล้ายๆคุณนะ เหมือนเขามีความคิดมีแรงบันดาลใจมีพลังงานบวกๆมีสิ่งดีๆรายล้อมรอบๆตัวเขาอะค่ะคุณเมถุนทำให้คุณได้อยู่กับเขาแล้วนั้นคุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรบางอย่างที่จะลงหัวใจคุณนะคะทำให้หัวใจของคุณเองนั้นอิ่มนะคะพองโตแล้วก็มีความสุขทุกครั้งเลยเวลาที่คุณนั้นได้คิดถึงเขาได้นึกถึงเขาคนนี้นะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะเช่นคุณเมถุนคุณตุลคุณกุมนะเน้นที่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคุณกันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาแล้วที่โดดเด่นมากๆในเดือนเดือนนี้ค่ะคุณเมถุนเหมือนคนเก่าที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจมากๆเขาได้รับรู้แล้วนะว่าเขาได้เสียอะไรไปเสียของมีค่าตรงไหนไปแล้วตัวเขาเองอ่ะก็อยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมาเหมือนกันเหมือนเขารู้แล้วว่าคุณได้ทำดีกับเขาตรงไหนนะคะส่วนไหนที่มันไม่สามารถหาแบบนี้จากคนอื่นๆได้นั่นแหละมันจะทำให้เขาคนนี้กลับมาหาคุณด้วยนะในจังหวะของเดือนเดือนนี้นะคะจะประมาณนี้นะคะคุณเมถุนอ่ะดูไพ่แนะนำคนโสดหน่อยซิไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ไพ่เขาบอกว่าเขาเชื่อในตัวของคุณนะเขาเชื่อว่าตัวคุณเองนั้นจะรักตัวเองมากพอนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะเลือกในสิ่งที่ดีที่ใช่ที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณเท่านั้นอะไรก็ตามมี toxic อะไรที่เข้ามาแล้วมันไม่ใช่คุณก็จะผลักมันทิ้งไปดังนั้นไพ่ก็เลยแบบว่าให้สิทธิ์ของคุณเต็มที่เลยนะคะคุณเมถุนให้คุณใช้หลักในจิตใจของตัวคุณเองเลยนะถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่มองไปข้างหน้านะคะคุณเมถุนไม่อยากให้คุณย่ำอยู่ที่เก่าซ้ำอยู่ที่เดิมเพราะว่าหนังสือเล่มเก่าอ่านยังไงตอนจบมันก็ยังเหมือนเดิมตลอดไปนะคะคุณเมถุนในช่วงจังหวะนี้คุณต้องใช้หัวใจในการนำทางและคุณต้องใช้สมองในการเขาเรียกอะไรนะเป็นต้นหนด้วยเหมือนคุณแบบนั่งเรืออยู่อะหัวใจก็อาจจะเป็นกัปตันแต่สมองก็ต้องเป็นต้นหนให้กับคุณด้วยนะคะในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะความรักความสัมพันธ์สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะอุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะคุณเมถุนอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเริ่มต้นมาได้สักระยะหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้นานมากเนาะเป็นไพ่ที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นหลักเดือนที่เราได้ศึกษาดูใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะไพ่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นไพ่ในเรื่องที่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นคนคนนี้ที่เราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้พอได้ศึกษาได้เรียนรู้เนี่ยเหมือนเราก็ชอบเขาเหมือนกันนะเหมือนเราเองก็มีการตกหลุมรักเขาเหมือนกันเนาะแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะเริ่มต้นในเรื่องที่แบบก็ไม่ได้อะไรยังไงมากมายก็ลองคุยกันดูนะคะแต่พอคุยกันดูแล้วอ่ะมันเหมือนความรู้สึกอะไรยังไงก็ดีอ่ะมันยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆความ ความรู้สึกที่แบบจะไม่คาดหวังมันก็คาดหวังมากขึ้น จะไม่อะไรอย่างไงมันก็อะไรอย่างไงมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยอยู่ในจุดที่แบบว่า เอ๊ะ เราสองคนเนี่ยจะเอายังไงต่อดีในความสัมพันธ์นี้ และอุ้มถามนิดนึงว่าแอบมีปัญหาแอบทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าในเดือนนี้นะคะ พอไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มแอบเห็นนะ มันจะมีในเรื่องของใครสักคนหนึ่งที่จบไปแล้ว อาจจะจบกับเขาหรืออาจจะจบกับคุณก็ได้นะคะ ที่แบบจบไปแล้วแล้วอยู่ๆอ่ะมันมีการกลับมาของเขาคนนั้นหรือเปล่าเนาะ เพราะมันมีไพ่ The High Priestess เข้ามานะคะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนจะเดินไปด้วยกันได้ดีก็มีปัญหาเข้ามาอีกแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มันจะมีการตกลงการพูดคุยอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ แล้ว ไพ่อารมณ์ไพ่อีโก้ก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่อุ้มรู้สึกว่าต่างคนน่ะต่างแบบรู้สึกถึงกันและกันนะ แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะผูกพันกันและกัน แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่เราสองคนจะสามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบอีโก้มันเยอะนิดนึงอะในตอนนี้นะคะ ไพ่ประจำตัวเขาอะค่ะคุณเมถุนไพ่เขาที่ขึ้นมาก็คือว่าตัวเขาเองอะอยากประคองความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เขาพยายามทำทุกหนทางทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ตรงนี้ เพื่อให้คุณเดินไปกับเขาอะนะคะ คุณเมถุน บางทีเนี่ยตัวเขาเองอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำตัวอย่างไงให้คุณรู้สึกแบบสบายใจเวลาที่มีเขาเดินไปกับคุณตรงนี้นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะเหมือน จะว่าไงดี จะกอดคุณให้แน่นก็กลัวคุณจะอึดอัด จะปล่อยคุณไปเลย ก็รู้สึกเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนไม่สนใจคุณหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะคุณเมถุน แต่ไพ่ที่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยในจังหวะของเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนนี้เหมือนเขาจะแบบขยายระยะห่างนิดนึงอะนะคะ เหมือนเขาอยู่ในจุดที่อยากให้คุณรู้สึกเต็มที่แล้วก็สบายใจที่สุดในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะสำหรับตัวคุณเองอะคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม คุณรู้สึกว่ามันกำลังจะดีขึ้น คุณก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเป็นเขาที่เข้ามาเติมเต็มคุณตรงนี้ แต่คราวนี้คุณก็รู้สึกว่าอีหยังนะความสัมพันธ์ความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้ค่ะคุณเมถุน เรื่องอะไรที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรืออะไรยังไงก็มันก็เกิดขึ้นแบบนั้นนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองถ้าเป็นไปได้คุณก็อยากที่จะศึกษาดูใจนะคะ ให้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ชัดเจนระหว่างคุณกับเขาคนนี้นั่นแหละเนาะ ในจังหวะของเดือนนี้ถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้มันอาจจะต้องมีการซ่อมแซมกันสักนิดนึงเนาะ มีการปรับความเข้าใจนะคะ เหตุแล้วก็เพิ่มเหตุและผลในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มองการโฟกัสกันไปที่ใจ นะคะ ที่หัวใจที่ความรู้สึกกันมากขึ้นนะ ว่าจริงๆแล้วนั้นเรารักกันแบบไหน เรารู้สึกยังไงกันกันแน่นะคะ ในช่วงจังหวะในเดือนเดือนนี้มันจะเป็นคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณว่าในความสัมพันธ์เนี้ยควรที่จะเดินไปต่อกันไหม หรือว่าไม่เดินไปต่อกันดี หรือว่าอะไรยังไงกันดีนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกอะไรอะต่างฝ่ายต่างได้ปรับจูนกันทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ ว่าเอ๊ะเราต้องการตรงไหนส่วนไหนที่จะมาเติมเต็มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและสมบูรณ์แบบกันมากขึ้นนะ ในเดือนเดือนนี้ลดอีโก้ลงนิดนึงแล้วหาโอกาสที่พูดคุยอะไรพวกนี้กันให้มากขึ้น แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะมั่นคงแน่นแฟ้นแล้วก็เป็นปึกแผ่นมากๆเลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ ไพ่คะอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ The Tower นะคะ เรื่องอะไรที่มันจบไปอะไรที่มันจบแล้วก็ปล่อยให้มันจบไป พยายามโฟกัสที่กันและกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่สร้างความสัมพันธ์ดีๆไปด้วยกันเนาะตั้งใจช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็พยายามกอบกู้ความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็เดินไปข้างหน้า มันยังมีหวังในเรื่องของความรักความสำเร็จกันได้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นเป็นคู่ที่มันมีดวงความผูกพันกันมาถึงได้เจอกันนะคะ ดวงผูกพันทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้เจอกันนั่นเองนะคะ คุณเมถุนลัคนาเมถุนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอุ้ม ดูไพ่อีกนิดนึงเวลาเหลือนะคะว่าเขาคนนี้เนี่ยจะทำอะไรยังไงเพิ่มเติมกับคุณเมถุนบ้างไหมในช่วงจังหวะนี้ อิงจากครั้งก่อนเนาะเราแอบมีปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้เนี่ยเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็คิดเหมือนกันว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไง เขาจะพูดคุยกับคุณยังไง เขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอะค่ะคุณเมถุน เขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คนอย่างเขาจะสามารถที่จะทำได้ ถ้าคุณเปิดใจให้เขามากพอ เขาก็จะขอโอกาสในการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับ ตัวคุณนะคะ คุณเมถุน แต่ความกล้าเขาอ่ะมันไม่ค่อยมากพอสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องให้โอกาสเขาเยอะนิดนึงนะ ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ แม่นไม่แม่นหรืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้กับอุ้มด้วย กดติดตามให้กับอุ้มครบทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จะไปต่อที่สถานะของคนที่มีคู่นะคะสวัสดีค่ะสำหรับคุณเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่าจะคบกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะมีความรักมีความผูกพันเกิดขึ้นนะคะ แต่จะพูดว่าความรักได้ไหมเดี๋ยวเรามาฟังกันทั้งหมดกันแล้วกันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้คุณเมถุนมีไพ่ The Justice เนาะ The Hangman แล้วก็มากับไพ่1ไม้เท้านะคะ ในตอนนี้เหมือนคุณกำลังดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้อยู่ว่าจะยังไงแบบไหนดี จะเดินไปด้วยกันได้ไหม จะมีอนาคตร่วมกันได้หรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้ คุณกำลังพิจารณาอยู่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คู่ควรไหมสำหรับตัวคุณนะคะ คุณเมถุนสำหรับเขาคนนี้เขามากับไพ่ King of Wands นะคะ King of Wands คือคนที่มีความเป็นตัวเองมากๆ มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำนั้นต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังอะไรยังไงใครสักเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของการงานนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาด ทำงานทำอะไรพวกเนี้ยที่เขาอยากทำนะขีดเส้นใต้ที่เขาอยากทำที่เขาโฟกัสได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลย เป็นคนที่ละเอียดมากๆนะคะ ในตอนนี้จากไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็โฟกัสในเรื่องของความรัก โฟกัสในเรื่องของครอบครัวเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกัน The Lover เกิดขึ้นนะคะ The Judgment The Tower 3 ดาบมากับไพ่1ถ้วย อุ้มรู้สึกว่ามันจะมีคนอื่นเอี่ยวมือในความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะ ไม่นิดละเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มันจะมีในเรื่องของคนอื่น มือที่3 หรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเกิดผกผันนะคะทุกคน ในตอนนี้อย่างที่อุ้มบอกแหละความสัมพันธ์มันกำลังดูสถานการณ์กันอยู่ว่าจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนต่อไปนะคะ ในตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์อ่ะมันก็ดูเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆอะค่ะคุณเมถุน ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครที่จะแบบ เดินไปเลยหรืออะไรไงไปเลยขนาดนั้นกำลังดูมากกว่าว่าอีกคนหนึ่งอ่ะจะทำยังไงต่อไปนะคะในความสัมพันธ์นี้ โอเค ถ้าถามว่าในเดือนเดือนนี้ความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังมั่นคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบาดแผลในใจหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ยังมีตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ คุณเมถุน The Empress มากับไพ่7ดาบนะ มันเหมือนเวลาที่คุณสองคนจับมือกัน แต่ต่างคนต่างเรารู้แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงกัน หรืออะไรแบบไหน กำลังดูว่า เอ๊ะ ละครฉากต่อไปจะเป็นแบบไหน หรืออะไรยังไง อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง จากไพ่ที่ขึ้นมาและจากประสบการณ์ของอุ้ม เหมือนคนคนนี้กำลังดูอยู่ว่า จะแสดงละครกันไปถึงไหน จะ เรื่องนี้จะเป็นยังไง ใครจะโป๊ะแตกก่อน หรืออะไรพวกเนี้ย มันเหมือนกำลังจับอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ คุณเมถุน แล้วในเดือนเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะเชือดเฉือนกันด้วยคมมีดดาบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนต่างคนอะพยายามหาจุดลงที่สงบของตัวเองเนาะ ก็คือแบบ ไปโฟกัสในทางของตัวเอง ไปอยู่ใน บทบาทของตัวเองนะคะ โดยที่จะต้องแบบเชือดคนนั้นไปก่อนประมาณนั้นนะ โอเคค่ะ ในตอนนี้เหมือนเขาคนนี้อยากพูดหรืออะไรยังไงเพิ่มเติมกับคุณเมถุนลัคนาเมถุนบ้างไหม มากับไพ่ Queen of Air นะคะแล้วก็เป็นไพ่ The Hermit นะ เหมือนในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เขาไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าทำอะไรยังไงให้มากกว่านี้ได้เลยอะค่ะคุณเมถุน เหมือนตัวเขาทำได้แต่เงียบๆนิ่งๆ ปล่อยความสัมพันธ์แบบนี้เรื่อยๆ ถามว่าเขาเสียใจไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะคุณเมถุน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วอะตัวเขาอะต้องรับผิดชอบ มันทำอะไรยังไงไม่ได้ แต่ว่าเขามีหน้าที่อะไร เขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง เขาจะพยายามโฟกัสในสิ่งสิ่งนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ คือโฟกัสในหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วถามว่าคุณเมถุนเอง คุณยังไงกับเขาคนนี้ มีอะไรอยากบอกเขาคนนี้บ้างไหม เมถุนเองอยากบอกอะไรเขาคนนี้บ้างไหมคะ เมถุนบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันเดินไปแล้วอะค่ะ มัน คุณเมถุนไม่รู้สิ คือมันเดินได้ไหม มันก็เดินได้ เราสองคนมีความผูกพันมาตั้งแต่อดีต มีความผูกพันมาตั้งแต่ครั้งเก่าๆแล้วอะค่ะ คุณเมถุน แต่ในขณะเดียวกันน่ะ ตัวคุณก็อยู่ในจุดที่ว่า แล้วมันยังไงต่อ มันสมควร มันมีค่าอะไรกับฉันขนาดนั้นเลยไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ เหมือนตัวคุณเองอะ ในตอนนี้คุณเองอยากโฟกัสในเรื่องของครอบครัว ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกร่วมกัน คุณอยากโฟกัสในเรื่องของลูก ในเรื่องของความสำเร็จของลูก หรืออะไรพวกเนี้ย เหมือนคุณอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยอะค่ะคุณ ในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงก็เป็นไป ในจังหวะหนึ่งที่คุณไม่ไหว คุณจะเดินออกมาเองนะคะ ประมาณนั้น เพราะว่าตัวคุณเองไม่สามารถที่จะพูดคุยหรืออะไรยังไงกับเขาคนนี้ได้ ทำอะไรยังไงไป มันก็ดูไม่ดีสักอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณเมถุน ที่ผ่านมาคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางมากๆแล้วนะคะ มาจนถึงในจุดที่คุณรู้สึกว่า หรือว่าเราควรที่จะรักตัวเองมากกว่านี้ เราควรที่จะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านี้ไหมอะนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนั้น คุณเองก็อยากที่จะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านี้ รักตัวเองมากกว่านี้ อะไรยังไงที่จะเกิดขึ้น มันจะเกิดยังไงก็เกิดไป ในสิ่งที่ฉันต้องทำ ในสิ่งที่ฉันต้องรับผิดชอบ ในเรื่องงานธุรกิจลูกอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ทำไป ในส่วนที่ฉันไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องอะไรไง ฉันก็ไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วอะค่ะ คุณเมถุน คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเสียพลังงาน มันเสียเวลาอะไรแบบนั้นนะคะ โอเค แล้วเขาล่ะคะ มีอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างไหม The Sun นะคะ แล้วก็มากับไพ่ The Tower ในความสัมพันธ์เนี้ย บทที่มันมีความสุขอะ มันมีความสุขมากจริงๆ แต่ว่าเขาบอกว่าคุณเองอะทำให้เขาเกิดแผลในใจอยู่เหมือนกันนะคะ คุณเมถุน อันนี้ก็ไม่รู้นะ อันนี้ดวงกับทั่วๆไปนะทุกคน อ่ะ ดูอันนี้ดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเมถุนลัคนาเมถุนเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไหม Five of Swords นะคะ เขาไม่ค่อยอยากจะแนะนำคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่เนาะ The Tower คือมันแบบมันไม่ค่อยโอเคสำหรับตัวคุณเลยนะคะ คุณเมถุน เหมือนเขาจะโฟกัสกับใครสักคนหนึ่งคนอื่นมากกว่าคุณซะด้วยซ้ำอะค่ะ อาจจะเป็นอดีตของเขารักครั้งเก่าของเขาหรืออะไรพวกเนี้ยคุณเมถุน แต่เขาก็บอกว่าเขาก็รักคุณและเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเหมือนกันนะคะ Two of Cups เขาอยากให้ไพ่แนะนำให้คุณเองนั้นโฟกัสกับตัวเองมากกว่า รักตัวเองมากกว่านะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยก็ จะว่าไงดี จะบอกว่าไม่ต้องโฟกัสเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้น คุณโฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็นกับความสัมพันธ์ สมมติคุณมีลูก แล้วคุณต้องช่วยกันเลี้ยงลูก คุณก็โฟกัสในส่วนตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณเมถุนก็จะประมาณนี้เนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็ไม่ค่อยแนะนำให้คุณคาดหวังหรืออะไรละ ให้คุณเองนั้นโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสกับสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวคุณ โฟกัสที่หัวใจคุณ ดูแลใจกันก็พอนะคะ คุณยิ่งเชิดเฉินกันไป ยิ่งทำอะไรกันไป มันก็ไม่ได้มีสิ่งที่แบบดีๆเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะดังนั้นเรามา รักตัวเองกันดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณเมถุนคุณมีในเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะ อาจจะมีคนที่แอบชอบ แอบสนใจคุณอยู่ในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณเมถุนประมาณนี้นะคะสำหรับคุณเมถุนที่มีคู่นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR code นะคะ ทักมาหาอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะว่าแบบอุ๊ยรีบมากเลยด่วนมากเลยอยากดูดวงหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคิวเลยก็จะได้มาเลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีก็เดี๋ยวต้องมาหาเวลาที่เราตรงกันนะคะอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มด้วยนะ กดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วย วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ